ฝนก็เป็นเรื่องของธรรมชาติก็ไม่ค่อยแปรปรวนเท่าไหร่รับสภาพได้นะครับ
ค่ะ
และชอบให้มีฝนตกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ทำให้ป่าชุ่มชื้นขึ้นมาต้นไม้สีเขียวแตกใบใหม่หรือว่าดูงดงาม ไม่ร้อนและก็ซึมเศร้านะครับแต่ว่าเรื่องที่ได้ยินก็ซึมเศร้าแล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติเหมือนที่ มีการส่งไลน์กันมานะครับไม่ทราบพี่เก่งส่งให้ใครบ้างหรือเปล่านะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เขาคิดอะไรที่ดีๆเยอะแยะเลยนะในแต่ละวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มีวงเล็บว่าเพื่อใครก็ไม่ทราบอันนี้ชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ
ความคิดดีๆที่เราได้คุยกันไปหลายครั้งก็เรื่องของคอนโดที่จะเพิ่มจาก 49 มา
อยู่ได้ยาว
ให้ถึง
เป็น 75% อืม
75% ได้ เอ๊ะทำไมเขาเจาะจงแค่คอนโดล่ะครับ
อ่า
บ้านหมู่บ้านทั้งหลายคนอื่นเขาทำก็เยอะแยะนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงอันนี้ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับว่าจะรวมไปถึงหมู่บ้านด้วยหรือเปล่านะครับแต่เรื่องของแผ่นดินหรือพื้นดินนี่ก็มีข่าวแว่วๆว่าทาง4จังหวัดที่เขาจะเป็นเขตเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
เป็นระเบียง เขตเศรษฐกิจเนี่ยทาง
กิจค่ะ
4จังหวัดภาคใต้เนี่ยอย่างที่ตั้งแต่ชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีไปถึงระนอง
อืม ค่ะ
เขาจะให้ขายแผ่นดินกันได้ซื้อแผ่นดินแล้วจะแก้กฎหมายออกมาทั้งหมดเลยเราจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ขึ้นอยู่กับกฎหมายที่ดินของประเทศไทยครับ
อืมจะทำเพื่อดึงดูดต่างชาติเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมฮะรองรับแลนบริดจ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้คิดดีได้เลยนะคะเนี่ย
ก็คิดทางอื่นก็ได้ทำไมต้องยอมอะไรถึงขนาดนั้นล่ะครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดดีอีกอันหนึ่งก็อยู่ๆเขาก่อนนี้ก็มีเรื่องไปปักเสาสปก.กันที่เขาใหญ่ใช่ไหมครับ
โอ้อันนั้นก็
ที่ปากช่องหนหนึ่ง
คิดดีค่ะจากเดิมไม่เคยมีเสาก็เพิ่มเสาสปก
ตอนนั้นก็ เสร็จแล้วคุณชัยวัฒน์ก็มาร้องชาวบ้านอะไรต่ออะไรก็มาร้องที่มันเสาใหม่มาปักมาอะไรเขาก็มาขุดออกว่ามันเป็นเขตอุทยานเอาก็จะฟ้องอีกหาว่าไปทำลายทรัพย์สิน
อืม อืม ค่ะ
เสามันก็ยังไม่ใหม่เอี่ยมอยู่แล้วก็เอาไปถึงเรื่องของความเข้าใจผิดเลยก็แก้ไขไปก็เงียบกันไปตอนนี้โผล่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วไง
เงียบ อ๋อเรื่องเก่าเงียบไปแล้วเหรอคะ <laughs> เรื่องใหม่มาอีกแล้วเหรอคะข่าวใหม่
เรื่องเก่า ใช่เรื่องเก่ารู้สึกว่าจะซาซาอย่างเงียบหรือไม่รู้นะยังปะทุอยู่หรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็ซาซาไปแล้วไม่ได้ยินว่าจะไปเอาแล้วนะไอ้ตรงแนว
อ๋อ
ที่มีกระทิงลงอะไรแถวนั้นนะด้านหนึ่งตอนนี้มาด้านฝั่งทับลานปราจีนบุรีมาทางนี้อีกแล้วนะ
อืม
ทางด้านทับลาน
เอ้า ขยับจากด้านหน้าเขาใหญ่มาอยู่ด้านหลังฝั่ง
มาด้านหลังอีกแล้วไง
<laughs> ทับลานแล้วเหรอคะ
ทำไมเขามั่วอยู่ตรงเขาใหญ่เนี่ยนะเพราะว่าที่มัน้ดีใช่ไหม
โอ ทรัพยากรสวยงามวิวเส้นทางคมนาคมสมบูรณ์แบบค่ะพี่หนิงค่ะ
ใกล้กรุงเทพเข้าไปอีก
อืม
อากาศดีอีกไม่ต้องไปถึงอินทนนท์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกาะช้างก็เหมือนกันนะ
อืม
ก็ได้ยินข่าวว่าจะไปตัดเกาะออกมาหรือจะแบ่งอะไรจะทำที่สปก.อะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นก็มันก็เป็นเกาะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายหรอกนะ ก็ยังจะไปเอาอีกตอนนี้เราพูดเรื่องทับลานดีกว่านะครับพี่เก่ง
โอ้ตอนนี้ลือเขาเรียกว่าว่อนกันในโซเชียลเลยใช่ไหมคะพี่หนิง
ก็เพิ่งมีมาเมื่อวานนี้วันซืนเนี่ย
อืม ค่ะวันจันทร์
กระแดะมาหน่อยแล้วพอเมื่อวันจันทร์นี้เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าหนักหน่วงหน่อยแล้วก็คนก็มาแบบไม่ยอมกันแล้วก็ลงบอกว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะว่าพื้นที่
อืม
ที่เขามีความคิดหรือทางครม.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะให้ ตัดออกมาเป็นที่สปก.อันนี้รู้สึกมากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
ครั้งนี้ระบุเลย200,000กว่าไร่ใช่ไหมคะ
265,000 ไร่
โอ้โหต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย
ทีนี้ พี่เก่งผมมาคิดว่าเขาจะแก้ปัญหาอะไรกันครับอันนี้
เพื่อประชาชนให้มีที่ดินทำกินอยู่ดีกินดีเงยหน้าอาปากได้ไหมคะตามนโยบายหาเสียง กระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> กระตุ้นเศรษฐกิจตามที่รัฐบาลบอกว่าตอนนี้ต้องหามาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มันง่ายไปไหม เพราะถ้าเป็นสปก.เนี่ยชาวบ้านที่อาศัยอยู่แล้วเขาก็ทำกินของเขาอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจปัจจุบันเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
เพราะเพียงแต่ว่าคุณจะมาตัดและยกให้เป็นสปก.คือให้ชาวบ้านครอบครองได้เป็นสปก.และเอาเงินเข้าไป กู้ในธนาคารได้แล้วก็ธนาคารยึดไปแล้วเขาก็ไม่มีที่อีกอยู่นะ
อ้าว
มันก็ไม่ได้ช่วยเหลือเศรษฐกิจอะไรเลยใช่ไหมครับ
เอ๊ะ
ผม สงสัยอย่างนี้พี่เก่งท่านผู้ฟังผมสงสัยมากๆเลยคือ
ค่ะ
เอาละมีคนเคยพูดว่ากฎหมายมันเขียนด้วยมนุษย์
ใช่ค่ะ
มันก็สามารถแก้ได้ด้วยมนุษย์
ค่ะ
แต่นี่คุณ ควรคิดสักนิดนึงว่า กฎใดกฎหมายใดที่มัน ไม่เหมาะสมหรือทำร้ายประชาชนคุณควรจะแก้ไข
อืมฮึ
ด้วยวิธี ทางกฎหมายด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเห็นประชาชนเข้าไปอยู่อาศัยอย่างนั้นแล้วและทำอะไรไม่ได้หรือว่าจะมีแนวทางอะไรที่จะป้องกันระหว่างประชาชนกับป่าให้อยู่ควบคู่กันด้วยได้ไหม คุณขี้เกียจจะคิด คุณก็ตัดออกมาแต่ว่าในตัดออกมานะมันมีอะไรที่มันอยู่ในแผ่นดินนี้ด้วยหรือเปล่าที่จะตัดมา 265,000 ไร่เนี่ย
อืม
ผมมองเข้าไปที่แก่นของมัน
ค่ะ
ใน 265,000 ไร่เนี่ย มันมีอยู่ประมาณ 11,000 ไร่ที่เป็นคดีความอยู่ 400 ผู้ต้องหาหรือ400 ของคนที่ทำให้ประเทศชาติเสียหาย
อืม
แค่ 11,000 กว่าไร่
ค่ะ
แต่คุณก็จะเอาข้ออ้างโดยที่ไม่มอง 11,000 กว่าไร่เนี่ยมามองที่ประชาชนอย่างที่พี่เก่งว่าจะให้สปก.เพื่อเขาทำกินกันได้มีเศรษฐกิจก็ทุกวันนี้ก็ทำกินกันมาตั้งแต่พวกคุณจะมาเป็นรัฐบาลอีกยังอยู่เป็นเด็กตอนไหนก็ไม่รู้เลยนะ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ผมก็พูดแบบไม่รู้เรื่องนะว่าเขาอยู่กันมานานเท่าไหร่หรืออะไรเป็นหน้าที่ของอุทยานที่จะเข้าไปตรวจสอบได้
ค่ะ
และเท่าที่ฟังดูอุทยานก็อนุโลมให้เขาอยู่ได้
อืมเขาก็มีนโยบาย
คืออยู่ทำกิน
ใช่ทำกินเหมือนกับชุมชนกับป่าอยู่กันได้พึ่งพากันได้ใช่ไหมคะอืม
ถ้าเผื่อว่าคุณจะมาตัดเพื่อออกสปก.ก็ทำให้ผมย้อนกลับไปอีกสมัยที่คุณจะเริ่มต้นออกสปก.นั่น
ค่ะ
คุณก็บอกว่าที่สปก.เนี่ยซื้อขายไม่ได้ปลูกสร้างอะไรไม่ได้นอกจากทำเกษตรกรรมเท่านั้นและตกทอดไปยังลูกหลานที่เป็นเกษตรกรเพื่อความคงอยู่ของเกษตรในประเทศเรา
ใช่ค่ะ
และ ทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณก็มาแก้ไข กฎหมายผมอยากจะ พูดกับพี่เก่งท่านผู้ฟังอย่างนี้แบบกฎหมายอะไรที่จะกระทบ แผ่นดินนี้แล้วเนี่ย ไม่ควรที่จะไปแก้ไขหรือแก้ไขได้
รัฐบาลเนี่ยจริงๆเขาต้องคำนึงถึง ทั้งหลักนิติธรรมหลักทางด้านจริยธรรมมนุษยธรรมอะไรหลายๆอย่างด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนึงถึง
แค่นี้เองแค่นี้เองเราไม่ต้องพูดเรื่องของธรรมะอะไรมากมาย
เออ
มีอยู่สองธรรมะเท่านั้นเองคือนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์
ค่ะ
สองธรรมะนี่เอง
<coughs>
นะครับนิติศาสตร์คือคุณใช้กฎหมายแต่คุณใช้กฎหมายไปในเชิงรัฐศาสตร์
ค่ะ
คือรัฐศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือดูแล
อืม
ประชาชนไม่ได้ใช้กฎหมายอย่างเดียวแต่ว่าใช้กฎหมายให้มีอำนาจในการคุ้มครองแผ่นดินนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนของแผ่นดินนี้
ค่ะ
อย่างสมมุติว่า คุณจะแก้ไขผมจะยอมสักนิดหนึ่งถ้าคุณจะแก้ไขสปก.
อืม
เพื่อที่ว่าเกษตรกรเขาไม่มีเงินหมุนเวียนตามข้ออ้างนั้นมันก็พอมีเหตุผลว่าจะลงทุนในการทำเกษตรเพิ่มขึ้นหรือสามารถอาจจะทำเป็นโฮมสเตย์ให้คนมาอาศัยเพื่อจะได้เงินแต่ว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยมันจะพอค่าใช้จ่ายไหมเมื่อมีคนมาอยู่ค่าน้ำค่าไฟแล้วคุณก็แพงขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนั้นเราไม่คิดไปละเอียดแต่ว่าอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะว่ามีในเชิงแบบโฮมสเตย์มาเพื่อคนที่อยากจะมาช่วยทำเกษตรหรือมาเรียนรู้การเกษตรได้เนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วย และให้สปก.เนี่ยสามารถ ที่ผู้ครอบครองสิทธิสปก.นั้นสามารถเข้าธนาคารเพื่อนำเงินมา ใช้ในการทำเกษตรต่อได้ อันนี้ผมเห็นด้วย
ค่ะ
นะครับซื้อขาย ไม่ควรจะได้ แต่ก็ยังแบบ ปิดตาข้างหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าคุณจะให้ซื้อขายได้เพราะว่า เขาอายุมากแล้วลูกหลานไม่มาทำต่อแล้ว
อืม
แต่อย่าลืมว่า อาจจะมีคนอยากจะทำเกษตรต่อแต่ไปหาซื้อที่แพงๆไม่ไหว
ค่ะ
คุณควรจะออกกฎหมายว่าซื้อขายสปก.ได้แต่ในเชิงทำเกษตรกรรมเท่านั้น
อืม ต้องสืบ
ไม่ใช่ เอาไปเปลี่ยนเป็นนส.3ไปเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วก็มันก็จะทำอะไรก็ได้แล้วทีนี้คือนอกเหนือจากการทำเกษตรกรรม
เจตนารมณ์เดิม ค่ะ
เพราะว่าโซนนิ่งเดี๋ยวเขาก็แก้ได้อีกอย่างเช่น เศรษฐกิจ4จังหวัดภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ระเบียงเศรษฐกิจนั่นน่ะเขาอาจจะแก้ได้อีกว่า ไม่ต้องมีโซนก็ได้เพราะตรงนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจไปแล้วในวันข้างหน้านะครับ
อืม อืมอืม
อ่ะทีนี้มามองไปที่แก่นว่า 11,000 ไร่ที่มีปัญหาอยู่นะ
ค่ะ
เขามิได้ทำการเกษตรไงพี่เก่ง
อืมใช่ใช่
เขาทำรีสอร์ทเขาทำโรงแรมหรูเขาทำอะไรก็แล้วแต่เป็นบ้านจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่เลย มีคดีความอยู่กับภาครัฐก็คืออุทยาน
ค่ะ
ถ้าคุณจะแก้ไข ใน 11,000 ไร่ ก็แก้ไขตรง 11,000 ไร่ไม่ใช่ไปแก้ไขที่ 265,000 ไร่
60,000 อืม
แล้วคุณก็เอาทั้งหมดนี่มารวมเข้าไปออกกลายเป็นสปก.แล้วเขาจะถูกยกโทษไหมที่เขาทำรีสอร์ทหรือทำบ้านขายหรือทำโรงแรม เมื่อมันเป็นสปก.แล้ว
อืม
แต่สปก.ก็ยังทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าสปก.ที่ก็ออกใหม่เนี่ยสามารถที่จะไปแปลงเป็นนส.3เป็นโฉนดได้แล้วก็ตอนนี้ก็จะทำ กิจการอะไรก็ได้อีกนั่นคือ ความเสียหายทั้งหมดไม่ใช่ 11,000 ไร่ที่เป็นคดีความอยู่ตอนนี้จะกลายเป็น 265,000 ไร่ไปเลย
แสดงว่า
หรืออาจจะไม่ถึงเพราะว่าอาจจะมีเกษตรกรที่เขาอยากทำเกษตรอยู่แต่ว่าถ้าหากว่าตัวเงินเข้ามาแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่มันมากพอเนี่ยผมคิดว่า เกษตรกรหลายๆท่านหรือเกือบจะทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะขายที่แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ณที่ใดที่หนึ่งและมันก็จะย้อนตามไปอีกว่าไปอยู่ในเขตอุทยานอันไหนอีกแล้วก็จะกลายมาเป็นสปก.แล้วก็กลายเป็นโฉนดเป็นที่ดินเป็นที่ดินที่ขายได้แล้วก็ทำโรงแรมที่พักอะไรอย่างนี้ได้อีกหรือ
อื่นอีก
มันจะไม่รู้จบถ้าคุณจะแก้ปัญหาแบบนี้
อืม มองภาพออกเลยอ่ะพี่หนิงว่ามันจะเป็นวนลูปปัญหาเดิมคือออกจากพื้นที่นี้ไปพื้นที่ใหม่
คือ ใช่
รัฐบาลก็ตามไปช่วยแก้ปัญหาแบบเดิมก็ไปลุกที่ใหม่ยึดที่ใหม่ทำมาหากินใหม่เพราะว่าเราก็ต้องให้ประชาชนอยู่ดีกินดีใช่ไหมฮะในนโยบายเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ใช่
support ไปเรื่อยๆก็มีคนมาตามซื้อ
ไม่การ อยู่กินดี ใครบอกว่าเกษตรกรที่เขาอยู่ที่ตรงนั้นเขาไม่ได้อยู่ดีเขาไม่ได้กินดีล่ะ
อืม
คำว่าอยู่ดีกินดีมันไม่เหมือนกัน ความสุข ก็ไม่เหมือนกันเพราะทุกอย่างเนี้ยมันเอามาวัดด้วยหน่วยชั่งวัดตัวไหนได้แหละว่าเขากินดีอยู่ดีไหมเขามีความสุขไหม
อืม
มันอยู่ตรงไหนเพราะนั้นมันอยู่ตรงที่เงินเท่านั้นเองเหรอ บางคนเขาก็ไม่อยากไปเขาอยากอยู่นั่นแต่ก็ทนอำนาจเงินไม่ได้
ล่อใจนะคะ
ทีนี้ เขามีปัญหาอะไรไหม ที่เขาอยู่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไปกวนเขาไหมไปขับไล่อะไรเขาไหมถ้ามีคุณก็เข้าไปแก้ไขให้เขาอยู่ดี
อืม อืม
เมื่อเขาอยู่ดีเดี๋ยวเขาก็มีกินดีเองอะ
ค่ะ
แล้วปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ 11,000 ไร่นะถ้าเผื่อคุณจะช่วยพวกนายทุนนี้จริงๆโดยที่คุณไม่ต้องเอา 265,000 ไร่เนี่ยมาแลกกัน 11,000 ไร่นี่แหละ ดูว่ามันจะมากเกินไปแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรมากเกินไปแล้ว คุณหยุดอยู่ตรงนี้ 11,000 ไร่ที่มีปัญหา ทางกฎหมายอยู่แล้วก็มันขึ้นลงขึ้นศาลกันอยู่400กว่ารายเนี่ย ผมคิดว่ายังไงดีพี่เก่ง แต่ส่วนตัวที่ผมคิดนะ
คำถาม <chuckles> คำถามคือ11,000กว่ารายเนี่ยมันคือเจ้าเก่าไงคะ
ไม่ใช่ไร่แล้วมัน 400 ราย
อ่า อ๋อ11,000ไร่เนี่ยใน400รายเนี่ยมันคือเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่หนิงแต่คนที่เขาอยากจะมาลงทุนใหม่อยู่99ปีลงทุนหรือมาสร้างกระแสเศรษฐกิจกระตุ้นในพื้นที่เนี่ยเขาเป็นลูกค้ารายใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องการที่ดินเพิ่มก็เลยรวมเข้าไป พัฒนาที่ดิน เราจะเจริญขึ้นมีเงินขึ้นมีนักลงทุนหน้าใหม่ๆมา อย่างนี้ดีไหมคะหรือว่าเขาอาจจะคิดแบบนี้ถ้าเก่งเป็นคนที่เห็นแก่อนาคตของชาตินะคะเก่งเขาจะบอกโอ้ยนี่จะได้นักลงทุนใหม่ๆมาเงินเป็นแสนแสนล้านมาลงทุนอย่างเงี้ย
พี่เก่งก็คิดผิดแล้วสิครับ
ผิดตรงไหนคะเก่งจะได้เอาเงินมาช่วยพัฒนาพื้นที่ไงคะพี่หนิงค่ะ
พื้นที่เขาใหญ่คุณไม่ต้องเอาเงินมาช่วยพัฒนาเลยใครก็จ้องที่จะพัฒนามันหมดแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณไปพัฒนาตรงอื่นถ้าคุณมีฝีมือจริง
อืม อืม
นะครับ
แหม
อย่าขายจนหมดจนที่จะให้ช้างยืนก็ไม่มี
โอ้โห ช้างตอนนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนอะนะคะคน
มันไม่ใช่แต่ช้างมันเยอะแยะมากมายทั้งแหล่งน้ำเอ่ยทั้งต้นไม้ทั้งอากาศและทุกอย่างก็จะถูกกัดกร่อนไปอีกหน่อยคนก็ต้องทิ้งเขาใหญ่กันไปหมดแล้ว
อยู่ไกล อืมอืม เดี๋ยวจะเป็นเขาของเขาแล้วไม่ใช่เขาของเรา
เพราะว่าคุณคำว่าพัฒนานี่ผมกลัวเสียเหลือเกินไง
ค่ะ
ว่าเมื่อมีการพัฒนาอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นโลกสมัยใหม่เข้ามาเนี่ย โลกยุคเก่าจะถูกดูดกลืนหายไปหมด แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งก่อสร้างได้สิ่งที่ผมคิดอยู่ในใจว่า400
อืม
รายกับ 11,200 ไร่เนี่ย
ค่ะ
วิธีทางแก้ไขก็คือ ถ้าเผื่อว่าคุณต้องขึ้นศาลก็ขึ้นกันไป
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าหากว่ารัฐบาล แน่จริงแล้วเนี่ย ก็บอกเลยว่า400 รายเนี่ย ที่ทำไว้ทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย คุณก็รับผิดกันไปหรือคุณจะอภัยโทษยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ควรไปทุบทิ้งหรือทำลาย ก็ควรจะให้ตกมาเป็นของรัฐแล้วให้มาประมูลสัมปทานกัน
อืม
ทั้ง 11,200 ไร่สัมปทานกันรัฐบาลได้เงินที่เท่ากับพัฒนาเข้ามาพัฒนาให้คุณฟรีนะ
อื
เขาปลูกอะไรต่ออะไรฟรีนะ
ม ค่ะ
ถ้าผิดจริงปั๊บยึดกลับเข้ามาเป็นของรัฐแล้วก็ให้มาสัมปทาน
ค่ะ
ไปเท่าไหร่30 ปี
อืม
แล้วก็ตกเป็นของรัฐเลยไม่ต้องต่อ
ถ้า 99 ปีไหวไหมคะ
และ ไม่เอา
<chuckles> เอาแค่30 ปีพอเนาะ
รัฐบาลอยู่ไม่ถึง99 ปีเราอายุมากกันแล้วแต่ละคน
จะได้ราคาปรับตามเศรษฐกิจโลกด้วยไงพี่หนิงเนาะใช่ไหมเออระยะสั้นเราก็จะได้ปรับเศรษฐกิจแพงขึ้นแพงขึ้นเราได้กำไรเรื่อยๆอืม
ใช่ แล้วก็คุณก็หยุดการขยายเลยไง
อืมอืม
ก็เท่านี้แล้วก็ตกเป็นของรัฐไป
ค่ะ
แล้ว30 ปีก็ตกเป็นของรัฐไปต่อไปนี้รัฐได้คืนมาคุ้มรัฐก็ทำลายได้ไง ก็กลับมาเป็นอุทยานใหม่ได้ไง
อ่าใช่ใช่
ก็คือ ไม่ให้เขาเสียการลงทุนและไม่ให้รัฐต้องไปสูญเสียสิ่งที่รัฐควรจะได้เพราะว่าฟ้องก็ไปมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็จบกันไป แล้วก็ไม่เห็นเคยทำอะไรกันได้ฟ้องแพ่งไปเขาคืนเงินไหมหรือจะมาปลูกป่าคืนได้ไหมสิ่งที่เราจะเสียหายจากต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันเสียหายไปถึงนกหนูมดแมลงอะไรต่างๆเนี่ยไปอีกจำนวนกี่หมื่นชีวิตล่ะครับ
อืม
แล้วในที่ 200,000 กว่าไร่เนี่ยเราต้องสูญเสียอะไรไป นอกจากพวกแมลงตัวเล็กๆนกตัวเล็กนกตัวใหญ่นกเงือกนก พันทางทั้งหลายไก่พันทางไก่ป่ารวมไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกเท่าไหร่ที่จะต้องสูญเสียไป และพวกเขาจะไปอยู่ไหนกัน
อืม
ก็อยากจะฝาก ความคิดนี้ไว้ด้วยว่า เขา มากันเป็นสปก.แล้วยังไง
ค่ะ
แล้วมันดีกับประชาชนยังไงประชาชนก็ได้ว่าเอาไปเข้าแบงค์ได้แล้วได้เงิน ด้วยการนำที่ของรัฐ เอาไปจำนำเงินรัฐแล้วก็เอาเงินมาใช้เอง
ค่ะ
แล้วก็สูญเสียไปแล้วก็เป็นมือใหม่เข้ามาซึ่งไม่รู้เรื่องทางการเกษตรเลยแต่รู้เรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการ ไม่รู้นะจะสร้างคอมเพล็กซ์กันหรือเปล่าที่นั่นก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ความคิดเขา
สร้าง สร้างคอมเพล็กซ์นี่รู้สึกว่าเขาน่าจะไปสร้างในถิ่นทุรกันดารนะคะจะได้ กระจายเม็ดเงินไปช่วยประชาชนที่รายได้น้อยอืม
ก็มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่วันแรกที่เขาครม.เขาคุยกันแล้วเขาตกลงกันเขาก็บอกเลยต้องเอาสิ่งที่เจริญแล้วอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่ระยอง หรือว่า
อ๋อ
ใกล้ๆสนามบินอย่างเช่นอู่ตะเภาหรือไม่ก็ต้องไปภูเก็ต
ตอนนี้อาจจะมี vision ใหม่ vision ใหม่ที่ค่อยๆมีประสบการณ์มากขึ้นค่ะพี่หนิงเราให้โอกาสรัฐบาลเพราะว่ายังไม่ครบปีเลยค่ะพี่หนิงค่ะ
ผมให้โอกาสมาทุกคน ไม่ใช่แต่ว่ารัฐบาลนะครับผมให้โอกาสกับทุกๆคนแล้วก็ดูข่าวอยู่ตลอดแล้วก็หวังว่า จะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นแต่นี่ดูแล้วเนี่ย
ข่าวดี
ในแต่ละวัน
ข่าวดีทุกวันเลยใช่ไหมพี่หนิง
หรือ ใน10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนอกจากจะมาแก้กฎหมายเอาแก้กฎหมายสปก.นี่ก็คุกรุ่นไปก็จากกระทรวงหนึ่ง
อ่า
กระทรวงหนึ่งก็แก้จากยาบ้าตอนแรก
เออเออเออ
เท่าไหร่ครับ2 เม็ดใช่ไหมครับ
เป็น5 เมตรเป็นผู้ป่วย
แล้วก็มา แล้วทำไมต้องมาแก้กฎหมายกันอยู่อย่างนี้ล่ะครับเข้ามาทำงานอะไรครับเนี่ย
อืม อืม
คุณเก่งกฎหมายกันหมดเลยเหรอเนี่ยนักการเมืองประเทศไทยเนี่ย
อืม
เก่งกฎหมายกันจังเลยเข้ามาถึงก็ตั้งครม.ในกระทรวงสาธารณสุขอีกแล้วเอามาเป็น5
อืม
เม็ดพอ5 เม็ดเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่เข้ามาแก้เป็น2 เม็ด
ค่ะ
คุณเสียเบี้ยประชุมคุณเสียน้ำเสียไฟเสียค่าแอร์เสียค่าอาหารเท่าไหร่มา ไอ้แก้ยาบ้า5 เม็ดจาก2 เม็ดไป5 เม็ดจาก5 เม็ดมาเหลือ1 เม็ด มันได้อะไรครับเนี่ย มันผิดกฎหมายก็ผิดกฎหมายถ้าพี่เก่งจะพูดว่าเข้าไปในป่าแล้วผิดกฎหมายก็ผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ
แต่อนุโลมว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายในเชิงที่เป็นอันตรายต่อสาธารณชนทั่วไป
ค่ะ
เขาไปอยู่ที่ทำกินและเขาก็ทำที่ทำกินก็คนหนึ่งก็มันก็ไม่กี่ไร่เอากรมอุทยานก็เข้ามาเขาก็มาล็อกไว้แล้วแต่ไอ้คนที่เข้าไปปลูกสร้างอะไรต่ออะไรมันไม่ได้ใช้เวลาแค่เดือน2
อืม
เดือน5 เดือนหรือ10 เดือนเป็นปีแต่ทำไมไม่เห็นกัน แล้วพอมาถึงตอนนี้พอขึ้นลงขึ้นศาลก็จะมาเอายึดไปเลย200,000
อืม
กว่าไร่ไปให้ ไอ้ยาเสพติดเม็ดหนึ่งมันก็เมามันก็บ้าได้แล้ว
ค่ะ
อย่างกัญชาเนี่ยเอาเขาเอาไปใช้ทางการแพทย์ได้
อืม ค่ะ
แต่ว่ามนุษย์ก็เอามาใช้ใส่ไปในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
อืม
หรือว่าใส่ไปในกับข้าว
อืม
คนที่เขาแพ้มีคนที่เขากินไม่เป็นมี
ใช่
ไม่ใช่ว่า ทุกคนในประเทศไทยกินกัญชากันได้หรือสูบกัญชากันเป็น
อืม
ก็
มัน
มันก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นว่ามันผิดกฎหมายยังไงมันไม่ผิดกฎหมายแล้วอยู่ๆคุณก็บอกว่าถูกกฎหมายหมดแล้วปปส.ก็ถูกกฎหมายตำรวจก็ไม่จับตอนนั้นตำรวจไปจับมี6 ต้นก็ยังโดนขังเลยไปจับเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่ อ่า
แล้วพอตอนนี้มาจับใหม่ได้แล้วแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะฟังดูแล้วผมก็ยังงงๆเขาบอกว่า ห้ามจำหน่ายดอก
ค่ะ
แล้วก็สารสกัดหรือน้ำมันสกัด THC ห้ามเกิน 0.2 หมายความว่าอย่างอื่น
อืมฮึ
ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับยกเว้นดอกกับสารสกัด
คำถามที่ต้องรอคำตอบค่ะพี่หนิง
ใช่
เออ
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่ากัญชาถ้าเอาดอกมันจะก็จะมีเมล็ดด้วย
ใช่
อันเนี้ยถ้าไปสกัดเกิน 0.2 ถือว่ามีความผิดแค่สกัด 0.2 ได้ใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วก็ดอก กับเมล็ดถ้ามีไว้ครอบครองผิดกฎหมาย
ค่ะ
ตกลงคุณไม่ได้ใช้ทั้งหมดใช่ไหมกลับคืนไปเป็นสารเสพติด
อืม
ตกลงอะไรกันแน่ผมยังไม่เข้าใจอันนี้
ก็เป็น ข้อมูลที่มันค่อยๆหลุดออกมาทีละประโยคเหมือน ให้ประชาชนได้มีความเคลื่อนไหวติดตามกันทุกวันค่ะตอนนี้ก็มีหลายคนไปชุมนุมเรียกร้องให้กลับมาถูกกฎหมายอีก คนที่ได้ผลประโยชน์เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นผู้ป่วยใช่ไหมคะเพราะเราอะรณรงค์กันเพื่อให้ใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคเพื่อในเชิงการแพทย์แต่กลายเป็นว่าผู้ป่วยตอนนี้เนี่ยโอ้โห ได้รับผลดีไปแต่คนที่เดือดร้อนนี่กลายเป็นเชิงผู้ประกอบการ แต่พ่อแม่ผู้ปกครองนี่ก็เดือดร้อนนะพี่หนิงค่ะ เด็กๆหาซื้อกันตามตลาดนัดได้ง่ายเลย
คือมันอยู่ที่ตัวเราด้วยตัวบุคคลด้วย ถ้าคุณจะเป็น สารเสพติดหรือไม่ใช่สารเสพติดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนมันไม่ใฝ่ดีนะ
อืม
มันก็ต้องเข้าหาจนได้เข้าถึงจนได้
อ๋ออ่า
ถ้าคนมันใฝ่ดี ให้มันถูกกฎหมายยังไงมันก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับพี่เก่ง
อ่าอันนี้จริงค่ะอันนี้จริง อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่เกี่ยวกับว่า ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ตามกฎหมายมันออกมาเพื่อบังคับใช้ ในหลายๆด้านด้วยกันก็แล้วกัน
อืมฮึ
คือไม่ให้เป็นอิสระเสรีมากมายนักอันนี้เห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่เขาใฝ่ดีจริงๆเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งหรอกกับยาอียาไอซ์
อืม อืม
เฮโรอีนหรือว่ากัญชาหรือว่าพวกยาเสพติดเขาก็ไม่ยุ่งหรอก
ยาบ้า อืม อืมฮึ
มันก็มีอยู่กลุ่มอโคจรอยู่เนี่ยนะเข้าไปอโคจรในช่วงเวลาอโคจรทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไปเรื่องของการที่หาอะไรที่มันเสพติดถ้าอย่างนั้น เหล้าก็เสพติดนะครับ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็เสพติดนะครับ
ใช่ ค่ะ
เพราะไม่ดื่มก็ลงแดงตายกันเหมือนกันนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
เพราะใครที่จะใฝ่ก็ไปหา เหล้าล่ะไปหาเบียร์ล่ะไปหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ล่ะมันก็เสพติดทั้งนั้นล่ะครับ
อื
แต่นี่ว่ารุนแรงไหมมันก็แล้วแต่บุคคลอีกไงครับบางคนเขาสูบกัญชาเขาไม่เป็นไรไงครับก็เหมือนกับบางคนเขาดื่มเหล้าเขาก็ไม่เป็นไรไงครับ
อืม ค่ะ
แต่ไอ้บางคนดื่มได้2 แก้วมันเป็นไรแล้วก็มี
อืม
ไอ้คนไม่สูบกัญชาเดินผ่านไปมันเป็นไรเลยก็มีไง
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแต่ว่าอะไรที่มันผิดกฎหมายอ้าวเราก็บอกมันผิดกฎหมาย เมื่อผิดกฎหมายแล้ววันหนึ่งคุณก็อย่าไปแก้สิ แล้วพอคุณแก้ให้มันถูกกฎหมายคนไปลงทุนปลูกกันเยอะแยะเพราะมันถูกกฎหมายแล้วเพิ่งจะผ่านมาได้
ค่ะ
2-3 ปีนี่เองอ่ะ
ค่ะ
เขายังไม่ได้คืนทุนอะไรเลยอ่ะพี่เก่ง
อืมอืม
โรงเรือนเขาก็ไม่ได้สร้างด้วยหมื่นสองหมื่นนะ
โอ้ยบางที่เป็นแสนนะฮะทำตู้คอนเทนเนอร์ปลูกแบบจริงจังเลยมี
ใช่
ไฟลงทุนหลายแสนหลายล้านก็มีฮะ
เป็นหลายแสนแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆที่เขาศึกษามาแล้วเขาทดลองเขาก็ต้องทำโรงเรือนต้องทำ โรงเรือนที่จะปลูก แล้ว
ค่ะ
ก็คนเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็ต้อง มาเสียค่าสมัครแล้วก็เข้าไปเรียนรู้เพื่อจะนำมาแล้วก็ไปอยู่ในสาขาเดียวกับมหาวิทยาลัยนั้นๆแล้วก็มีวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ต้องมีคนปลูกแล้วมาขายกับวิสาหกิจชุมชนและพวกนี้เขาลงทุนไปกันเยอะแยะมากมายแล้วคุณจะให้เวลาเขาใน 4-5 เดือนเนี่ยแล้ววันที่1
ใช่ อืม
มกราคมปี68เนี่ยคุณก็จะจับละ
อืม
แต่พอคุณจะจับผมไปดู2 ข้อที่เขามาประท้วงกันอยู่ที่หน้า
ค่ะ
UN ตอนเนี้ยวันเนี้ย
ค่ะค่ะ
เมื่อวันอังคารเนี่ย
ค่ะ
เขาก็บอกว่า ให้มันกลับไปเหมือนอย่างเก่าหรือว่าควบคุมอะไรให้มันดีมากกว่านี้เพราะว่าเขาลงทุนอะไรกันไปเยอะแยะมากมายแล้วคุณควรจะเห็นใจพวกเขาบ้างแล้วผมก็ไปฟังที่เขาพูดว่าเอ๊ะมันดอกกับเมล็ด แล้วก็
อืม
อันนึงก็บอกว่า ผมฟังดูแล้วโฆษกก็พูดอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับที่ UN นะฮะมีผู้รายงานข่าวผู้สื่อข่าวบอกว่าใครมีไว้เพื่อสูบและครอบครองผิดกฎหมายถูกจับดำเนินคดี
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
และอีกอันนึงก็พูดว่าใครมีไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย
อืม
ไม่ถูกดำเนินคดีไม่ผิดกฎหมาย
อืม เออคำถาม <chuckles> งงง
ผมก็เลยว่า คุณพูดออกมาให้มันชัดๆว่าเมื่อคืนกลับไปทั้งหมดแล้วของกัญชากัญชงแล้ว เข้าไปอยู่หมวด ผิดกฎหมายเป็นยาเสพติดร้ายแรงผิดกฎหมายมันก็ไม่ต้องมาเว้นอะไรสิ
อืม
ถ้าบอกคุณเว้นอะไรเนี่ยคุณกำลังบอกว่าคุณกำลังไปเข้าอยู่กับข้างนายทุนใช่ไหม เพราะนายทุนเขามีโรงงานเขาผลิตออกมาแล้วเขาสกัดเลยทั้ง CDC กับ TSC CBD กับ THC
ค่ะ
แล้วก็ส่งขายต่างประเทศกันไปนั่นสำหรับนายทุนใหญ่ๆที่มีเงินเป็นร้อยล้านที่เขาลงทุนไงพี่เก่ง
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็เลยยังไม่เข้าใจอะไรดีนะครับก็เลยยัง
ค่ะ
ไม่อยากพูดไปถึงเพราะว่าฟังแล้วยังสเปะสปะผมเองก็ยังพูดสเปะสปะแต่ว่า เรื่องทับลานนี้ยอมไม่ได้ครับและไม่เห็นด้วยเด็ดขาดครับสวัสดีครับพี่เก่งและสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ